มันต้องทาแป้งนะคะ
ค่ะ
ปึ๊บ
ทำเป็นเล่นนะนี่ของกินนะแม่ด่านะเนี่ย
แบบเย็นเอาไปแช่ฟิตแล้วก็ออกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็ติดอยู่ดิก็ติดอยู่นั่นแหละมันก็ติดแบบ มันก็ติดด้วย
แปะอยู่บนหัวนะ
มันก็ติดนั่นแหละ ไม่อยากให้ติดก็กิน กินแบบว่า กินใส่ ให้ช้อน
เดี๋ยวแล้วคุณเป็นไรอ่ะเมีย
อ้าวนี่เสร็จแล้ว อืม อร่อย <laughs>
ใส่ผงกล้วยดิบ ด้วยนะ ลองดิ
ไม่ติดนะเธอ
เออเห็นไหมไม่ติด
น่ะ
ไม่ติด อันนี้ไม่ติด มันขึ้นอยู่กับมือเราแหละ
อืม
เอา
แสดงว่าผ้ามัน
มันที่อยู่กับถุงมือ
เธอเอาช็อกโกแลตไหม
เป็นผ้า
ฉันไปเอาช็อกโกแลต
โชว์ด้วยโชว์โชว์นะคะเราจะโชว์
อืม อืมเราต้อง ก็คือ อันนี้คือทำช็อกโกแลต
อันนี้ซ้อมมือซ้อมมือ
ใส่แพนเค้กนะคะใส่แพนเค้กให้เด็ก
เขาเรียกว่าอะไรนะ coming soon อะไรนะจะต้องพบกันเร็วๆนี้ ร้านคุกกล้วย
อันนี้คือเมเมนูใหม่เหรอ อ่ะ โอเค
อืม เมนูใหม่ไม่รู้ทำวันไหน
เออได้อยู่นะทำเลย
ใช่ ก็ยืดขึ้นมาแปะเออนั่นละใส่แป้งบาง
เด็กมันก็คงอยากกินแหละทำให้มันอันละสิบบาท
เดี๋ยว รอเลยนะคะสากลเดี๋ยวจะทำขายค่ะ ปิ๊บ
ไม่ต้องปั้นแป้งไปละคืนนะตื่นตั้งแต่
วี
ๆทำ
ตีสาม
ทำอะไรนะทำแพนเค้กแต่อันนี้มันปั้นแป้งไม่ได้เนาะเลยเออ
เออมันเออแต่มันปั้นแป้งไม่ได้แต่ต้องตื่นมาปั้นนะ
ชิ้นละเท่าไหร่ดี อ่ะ
ไม่ก็ต้อง
เอากินอยู่เหรอ กับ กับช็อกโกแลตนะ นี่
มันไปแช่ตู้เย็นไหมลอง
เดี๋ยวปาดช็อกโกแลตกินกับมะเขือเทศมันเข้ากันไหมวะ
ใส่เกลือมะนาวบีบ
ไม่ไม่เอาดีกว่า ก็คือมะเขือเทศก็คลุกแป้งไปหมดแล้วทุกอย่าง นี่ฉันจะกินเอง
อ้าวทำไมไม่ใส่ช็อกโกแลตด้วย
ไม่ใส่ด้วย
อืม
เธอมันเข้ากันหรือเปล่า
เฮ้ยมีหวานกับเปรี้ยวลองก่อน ของเขาของหวานเรายังกินไปผสมกันอยู่ในท้องเลย
มันหวานไง กูก็รู้อยู่ว่าตัวเองทำช็อกโกแลตหวาน
เพื่อคนดู
ไง นี่ค่ะ
มาหัวเนี่ย
ปิ๊บ ปิ๊บ
แล้วกินไม่ใส่ช้อนได้อร่อยกว่า
อืม โอเคก่อนเราไม่ใส่ช็อกโกแลต
อืม
นั่นต้องมีผลไม้ตัดเปรี้ยวเนาะ
ใช่ต้องมีผลไม้ตัดเปรี้ยว
อืมเปรี้ยว
ถ้าถ้าจะทำอ่ะ
มะยม
อืมไม่งง อืมอร่อยนะ
สับปะรด
อร่อยอีกแล้ว เสื้อได้ปะเนี่ย มะเขือเทศอ่ะ
มะเขือเทศอร่อย
อืม
อืมเปรี้ยวไง
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อเลย
ทำไม เนี่ยวางขายวันที่สิบสองนี้นะคะ ตลาดนัดหัดขาย
ที่ตอนนั้นหัดขาย
เพราะเราต้องลองเช็คลูกค้าก่อนว่าลูกค้าจะมี
อืม
feedback กลับมายังไง
อืม
ผลไม้คือกล้วย
อืม
กล้วยจากแปลงเกษตร
กล้วยค่ะ
ก็จะเป็นเกษตรกล้วยดิบ
มีอีกไหม
เอามะเขือเทศ แต่อิ่มแล้ว
กูชอบอันนี้
ไปล้างมือมาด้วยนะ เอาช็อกโกแลตไหมคะ
ไม่เอาอยาก
เอาช็อกโกแลตไหมคะ
ไม่เอาอยากกินมะเขือเทศ
เอาลูกเล็กลูกใหญ่
ลูกเล็ก
ไม่ใส่อันนี้ต่ออีกอันนึงเหรอ ใส่ด้วยกัน
อะไรนะ
เนี่ย เนี่ย
พอแล้วมันหวานนะนั่นอะ
มัน
จะได้ดูด้วยกันไง
มันต้อง
แต่ถ้าแต่ถ้าไข่เราต้องหั่น
อร่อยอร่อยไง
แต่แบบ